สวัสดีครับ สวัสดีครับ อยู่กับผมคนเดิม ไอ้กูคิดเด็กแว้น และ ดูสภาพ นะ ตอนนี้ของผมดีครับ ส่วนผมมันเกเรมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรแข็งวะ บานานี่ สีและบานานี่กา ออนที่นะ เอ่อต้องขอโทษด้วยนะครับที่ผมพูดแบบนี้ แล้วดูสิครับ ส่วนผมนะตอนนี้ คนลองซูมแบบนี้สิคะ เฮ้ย ซูมแบบนี้สิครับ พูดผิด ทุกคนดูส่วนผม นะครับ ดู ดู ส่วนผม ดูสีเขียวชะอุ่ม และ ใช่นะครับ ป่าดงดิบหรือป่าอะไรก็ตาม มันจะมีสีเขียวใช่ไหมครับนี่แหละ นี่ สวนผมจากเป็นสวนกลายเป็นป่าไปแล้วโอ๊ยอะไร สวนเป็นป่าป่าเป็นสวน I love you นะครับเอา กดแล้ววะ นะครับ กล้วยมันอ่อนมากราคาเจ็ด วัด ส่วนใครวะเนี่ย แต่มันเวอร์วังอลังการซะขนาดนี้แล้วฉันว่าไปไหนของฉัน เป็นล้านยังไม่ว่าง ยังไม่ว่าง แล้วมันค้างอะไรขนาดนี้เนี่ย เอาเอา เอายังไง นี่ไง ตอนนี้ผม จะบอกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมมี sugar apple แล้ว แล้วนี่มันติดสถานะอะไรเนี่ย วัด sugar apple ผมกลายเป็นอะไรไปแล้วเนี่ย ใครรู้ช่วยบอกหน่อยนะครับ ผมไม่รู้มันคืออะไร อยู่ดีๆ sugar apple ผมกลายเป็น แบบนี้สิ มีใครรู้ช่วยบอกเลยนะครับผมจะไปเช็คราคาดูเท่าไหร่ ลุงครับขอเช็คราคาหน่อยครับ โอ้หกหมื่นสองพันโอ้โห อ่อนเหมือนเดิมไม่มีผิด ก็แค่สถานะอ่อนๆสินะ แล้วมันคือสถานะบ้าบออะไรวะ ไม่ไม่เห็นจะเข้าใจ ไม่เข้าใจเลย อะไร อ๋อส่วนของเพื่อน เจ็บเจ็บ ค้างอีกแล้ว สิ่งที่ผมเกลียด ก็คือ นี่ไง สิ่งที่เกลียดมากนะ เก็บแล้วแต่ ยังอยู่เขาเรียกว่าค้างนะครับ ดูดู อะไร นะครับ หายไปหมดแล้ว แล้วนี้เมื่อไหร่แกจะโต ส่วนของเราก็อ่อนกว่าส่วนของอื่น ของคนอื่นเหลือเกิน สู้ไม่ได้ ลมอีกแล้ว ลมมา ไม่มีอะไรดีเหมือนเดิม ขายขายเลยช่างแม่งบอมบาสตีโรสสตี้โอ้ เว้ย โล นี่นี่โซลา โอ้นี่นี่สอง ได้แล้วความแบบนี่สอง ที่ แล้ว ทำไมเสียงเกิน ทำไมคนเล่นเริ่มน้อยลง โอ้ อะไรเลย ว้าววัด กระโดดหย่อน และเก็บ เฮ้ คอมพิวเตอร์เฮ้ เฮลิคอปเตอร์ มันอ่านยังไงเนี่ย นี่นะครับเหตุการณ์ลับที่สุดในโลก เก็บแล้วค้างของบอม อะไรอย่างเงี้ย มานั่งตรงนี้ นอนอยู่ แม่งนอนนอนเดิน บอมบิแค่สิบสองล้านตอนแรก มีเยอะมาก ตอนนี้โดนกินตัง โดนกินตัง โดนกิน เงิน ไม่เข้าใจ ทำไมต้องกินเงินฉัน ผมไปซื้อเองเลย แล้วนี่คือสิ่งที่น่ากลัวและเป็นสิ่งที่ผมเกลียด นี่ครับ เหตุการณ์สุด ลึกลับเก็บแล้วยัง เอิ่มโทษ คือพูดไม่ชัดผมพูดว่าลัง แต่จริงๆมันต้องพูดว่า เก็บแล้วยัง แล้วเก็บอะไรมาเยอะแยะเลยเนี่ยเรา อย่าบอกนะว่าเก็บมั่วใช่ไหมเนี่ย I know ลมมาอีกแล้ว สวนผมอาจจะดูเป็นสวนหลักแสน แต่ถ้า สองล้านเมื่อไหร่ ล้านครับ หลักล้านสิบล้านครับ แต่ของคนอื่นผมสู้ไม่ได้ สู้ไม่ได้จริงๆ สู้ไม่ได้ จะสู้ไปก็เปล่าประโยชน์ เหตุการณ์ลี้ลับ วันเดอร์ วันเดอร์ อ่อนจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวคนในเซิร์ฟ เอา ทิ้งผม ทำไมกัน ทำไมถึงทิ้งผม ไว้ตัวคนเดียวแบบนี้ แล้วนั่นมันอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ บั๊ก เล่น ไปก่อนครับพี่น้องประชาชนเอา